11 นาคเปตวัตถุ เรื่องเปรตผู้เดินร้องไห้ตามพาหนะช้างของลูกชาย สามเณรถามพวกเปรตเหล่านั้นว่า 73 คนหนึ่งขี่ช้างเผือกไปข้างหน้า คนหนึ่งขี่รถเทียมด้วยแม่ม้าอัสดรไปท่ามกลาง และสาวน้อยขึ้นวอไปข้างหลัง เปล่งรัศมีสว่างไสวไปทั่วทุกทิศ 74 ส่วนพวกท่านถือค้องเดินร้องไห้ มีหน้าชุ่มด้วยน้ำตา มีร่างกายแตกเป็นแผล สมัยเมื่อเกิดเป็นมนุษย์พวกท่านได้ทำบาปอะไรไว้ ซึ่งเป็นเหตุให้พวกท่านดื่มกินโลหิตของกันและกัน เปรตทั้งสองได้ฟังสามเณรถาม จึงตอบว่า 75 ผู้ที่ขี่ช้างเผือกชาติกุญชรสี่เท้าไปข้างหน้า เป็นบุตรคนโตของข้าพเจ้าทั้งสอง เขาได้ถวายทานจึงได้รับความสุขบันเทิงใจ 76 ผู้ที่ขี่รถเทียมด้วยแม่ม้าอัสดรสี่ตัว แล่นเรียบไปในท่ามกลาง เป็นบุตรคนกลางของข้าพเจ้าทั้งสอง เป็นคนไม่ตระหนี่ เป็นทานบดีรุ่งโรจน์อยู่ 77 นารีผู้มีปัญหา มีดวงตากลมหยาดเยิ้มดั่งตาเนื้อ ขึ้นวอมาข้างหลัง เป็นธิดาคนสุดท้องของข้าพเจ้าทั้งสอง นางมีความสุขเบิกบานใจ เพราะส่วนแห่งทานครึ่งส่วน 78 เมื่อก่อนเขาทั้งสามมีจิตเลื่อมใส ได้ถวายทานแก่สมณพราหมณ์ทั้งหลาย ส่วนข้าพเจ้าทั้งสองเป็นคนตระหนี่ บริพาทสมณพราหมณ์ทั้งหลายอันหนึ่ง เขาทั้งสามนี้ถวายทานแล้ว ได้รับการบำรุงบำเรอด้วยกามคุณอันเป็นทิพย์ ส่วนข้าพเจ้าทั้งสองซูบซีดอยู่ เหมือนไม้อ้อที่ถูกตัด สามเณรถามว่า 79 อาหารและที่นอนของพวกท่านเป็นเช่นไร อันหนึ่ง พวกท่านผู้มีบาปหนาเลี้ยงอัตภาพได้อย่างไร เมื่อโภคะพร้อมมูลมีอยู่ไม่ใช่น้อย เหตุไรจึงหน่ายสุข ประสบแต่ความทุกข์จนทุกวันนี้ เปรตทั้งสองตอบว่า 80 พวกเราทั้งสองตีกันเองแล้วดื่มกินเลือดและหนองของกันและกัน ได้ดื่มเลือดและหนอง เป็นอันมากก็ยังไม่อิ่ม มีความหิวอยู่เป็นนิจ 81 คนทั้งหลายผู้ไม่ให้ทานตายไปเกิดในยมโลก ย่อมร่ำไห้คร่ำครวญเหมือนอย่างนี้ สัตว์เหล่าใดได้ประสบโภคะต่างๆแล้ว ไม่ใช้สอยเอง ทั้งไม่ทำบุญ 82 สัตว์เหล่านั้นจะต้องประสบความหิวกระหายในปรโลก ภายหลังถูกความหิวเป็นต้นแผดเผาไหม้อยู่สิ้นกาลนาน ย่อมได้เสวยทุกข์เพราะทำกรรมมีผลเผ็ดร้อนมีทุกข์เป็นกำไร 83 ความจริงทรัพย์และธัญญาหารอยู่ได้ไม่นาน ทั้งชีวิตของสัตว์ในมนุษย์โลกนี้ก็สั้นนัก บัณฑิตทราบสิ่งเหล่านี้ตามความเป็นจริงแล้วพึงทำที่พึ่ง 84 เหล่าชนผู้ฉลาดในธรรม ฟังคำสอนของพระอรหันต์ทั้งหลายแล้ว มารู้ชัดอย่างนี้ ย่อมไม่ประมาทในทาน นาคเปตวัตถุที่ 11 จบ